นายวัชระ กรรณิการองเลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กว่าหลังจากการประชุมใหญ่ของพรรคสร้างอนาคตไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมามีไฮไลท์สำคัญ สอง ประการ คือการเปิดตัวกรรมการบริหารชุดใหญ่และคณะกรรมการสำคัญอีกหลายชุดและการพูดถึงเป้าหมายของพรรคที่จะเชิญท่านอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งของพรรคสร้างอนาคตไทยในศึกเลือกตั้งครั้งหน้าผลตอบรับออกมาดีมากๆตนในฐานะที่เป็นด่านหน้าทำหน้าที่พบปะผู้คนทางการเมืองอยู่ตลอดเวลาตนเห็นความเปลี่ยนแปลงและปฏิกิริยาทางการเมืองที่พูดได้ว่าเป็นแรงกระเพื่อมทางการเมืองขนาดมหึมาของจริงได้อย่างชัดเจน ในส่วนของสสที่เป็นซุปเปอร์สตาร์และดาวฤกษ์ทางการเมืองที่เป็นน้ำดีและมีผลงานที่ประชาชนในพื้นที่ยอมรับก่อนหน้านี้คุยยากแถมโทรสายหลุดเป็นประจำตอนนี้ไม่ใช่แล้วคุยง่ายสบายใจแถมชวนตนกินกาแฟวันหนึ่งไม่รู้กี่แก้วต่อกี่แก้ว ในส่วนของผู้คนที่ไม่ใช่นักการเมืองแต่เป็นประเภทบุคคลดีเด่นดังที่เราหวังจะดึงมาร่วมงานทางการเมืองก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน นายวัชระย้ำว่านี่คือสัญญาณเชิงบวกที่ชัดเจนมากว่าบรรดานักการเมืองและสสทั่วประเทศต่างรู้ดีว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศหมดหวังและกลัวเรื่องปัญหาเศรษฐกิจและเรื่องปากท้องของตนเองในปัจจุบันและอนาคตมากที่สุด นักการเมืองเป็นพวกนกรู้ครับดังนั้นการที่พวกเราจะเลือกอยู่พรรคใดนั้นๆพวกเขาจะต้องเลือกพรรคที่เขามั่นใจว่าประชาชนไม่ต่อต้านและเชื่อมั่นในฝีมือมากที่สุดซึ่งก็คือพรรคสร้างอนาคตไทยครับ และสิ่งนี้เป็นตัวตอกย้ำมากที่สุดว่าท่านอาจารย์สมคิดคือตัวเลือกที่ใช่ที่สุดและโดนใจประชาชนมากที่สุดในหมู่ตัวเลือกของทุกพรรคการเมืองในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจฟันธงพร้อมย้ำว่าสเปคท่านอาจารย์สมคิดคือสเปคระดับมหาเทพทางเศรษฐกิจ บุคลิกและคอนเน็คชั่นระดับโลกเพียบค้าขายกับนานาชาติสบายใจหายห่วงไม่อายใคร กับภาคเอกชนและภาคธุรกิจในประเทศก็รู้ลึกรู้จริงไม่ต้องไปแนะนำตัวกันใหม่ให้เสียเวลาทำงานร่วมกันได้เลยอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญและมองข้ามไม่ได้ก็คือท่านอาจารย์สมคิดเป็นคนที่รู้จักระบบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นจะสามารถผสมผสานการทำงานระหว่างภาคเอกชนและรัฐได้เป็นอย่างดีเรื่องแบบนี้สำคัญมากเพราะถ้าเอาคนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวในระบบราชการมาบริหารก็ติดขัดไปหมดไอ้คันจะรอให้แก้กฎหมายต่างๆอย่างที่หลายคนพูดก็หมดเวลาแก้ไม่ทันการแล้วครับ ตนยังแอบคิดไปไกลๆว่าถ้าท่านอาจารย์สมคิดเดินเข้ามาในพรรคจริงๆท่านน่าจะมีมืออาชีพที่เป็นมืออาชีพทางด้านเศรษฐกิจตามเข้ามาเติมกับชุดสี่กุมารอีกเพียบและนั่นคือเหตุผลที่ตนและพลพรรคในพรรคสร้างอนาคตไทยวันนี้เราทำงานด้วยความสบายใจเพราะเราคือของจริง ไม่ต้องไปโกหกหรือเสกสรรปั้นแต่งอะไรกับประชาชนให้มากความเรามีของดีอยู่จริงๆพวกเราเชื่อและมั่นใจแบบนั้น